แนะนำรถกระบะ Mitsubishi Tirton Plus 2.4 เบนซินนะคะ เป็นรถเกียร์ธรรมดาปี 2012 4 ประตูเดิมๆค่ะ ราคาเบาๆนะคะ 108,000 บาท ราคาถูกๆเลยค่ะทุกท่าน รถกระบะ 4 ประตูด้วยนะคะ สีสันสวยเดิมบางตลอดทั้งคันค่ะ หน้าหลังเดิมๆนะคะ ล้อแม็กหล่อๆ ช่วงล่างดีค่ะ รถสวยตรงปกนะคะ ขับขี่ได้สบาย ล้อยางอะไหล่ครบค่ะ แต่คันนี้เคยติดแก๊ส LPG แต่ก็ถอดออกไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ใช้เป็นเบนซินล้วนๆค่ะ เล่มเอกสารครบพร้อมโอน รถพร้อมใช้นะคะ สนใจดูรถได้ที่ อำเภอนครหลวง จังหวัดอยุธยาค่ะ สามารถคุยเจรจาติดต่อโดยตรงได้เลยนะคะ มีเบอร์โทรคนขายใส่ให้ใต้คลิปนะคะ แอดก็เพียงแนะนำให้ท่านได้รับชมกันเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าไม่อยากพลาดคลิปรถราคาประหยัดนะคะ ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนหน้าช่องกันไว้นะคะ สวัสดีค่ะ